อ่าวันนี้ อ่าให้ชื่อเรื่องว่ารักไม่เปลี่ยนแปลงแล้วกันเนาะก็มีลูกค้าที่เขาเคยทานเจลกับเราเนี่ยเมื่อก่อนโควิดเนาะก็ประมาณสามปีแล้วล่ะเขามาด้วยไตระยะที่สี่ระยะที่สี่ก็เหลือยี่สิบกว่าๆนี่เขาก็ทานเจลตัวอูมิกับตัวฮาร์ทของเราเนี่ยก็หลายปีแหละจนค่าค่าไตของเขาขึ้นไปล่าสุดก่อนที่จะหายไปอะเนาะก็ขึ้นไปที่เจ็ดสิบห้าทีนี้พอช่วงโควิดก็จะหายกันไปสามปีกว่าๆจนเมื่อวานเนี่ยเขาก็ไปตรวจสุขภาพเขา
ค่ะ อืม
contact มาหาพี่เมื่อวานโดยที่เขาไปตามหาอูมิในอินเทอร์เน็ตแล้วบังเอิญไปเจอผู้ใหญ่ท่านอื่นทีนี้เขาก็คือจำเราได้อะเขาก็ประทับใจเราอยู่เขาก็เลยขอที่จะติดต่อมาหาเราเห็นไหมสามปีถ้าสมมุติว่าเราดูแลลูกค้าดีสามปีไปเจอท่านอื่นนี่ก็ราคาก็ถูกกว่าเราอีกนะแต่เขาเลือกที่จะ
<chuckles>
contact มาหาเราก็ได้เบอร์โทรศัพท์ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกเรานะจะบอกเลยว่าอูมิเนี่ยถ้าใครได้ทานแล้วรักไม่เปลี่ยนแปลง แต่ที่ประทับใจคือเขาเลือกที่จะกลับมาให้เราดูแล ก็เริ่มต้นกันใหม่ก็โดยที่ขอผลตรวจเนาะครั้งที่แล้วเป็นไตเนาะระยะที่สี่กลับมาระยะที่สองรอบนี้ปรากฏว่าพอดูผลตรวจแล้วค่า จี เอฟ อาร์ เหลือสี่สิบสี่จากเจ็ดสิบห้าเนาะแล้วจากเจ็ดสิบห้าหายไปสามปีลงมาเหลือสี่สิบสี่แต่ที่พีคกว่านั้นคือเราเหลือบไปเห็นในใบตรวจก็คือค่าน้ำตาลสะสม
อืม อืม
เอช บีเอ
อืม
วัน ซี ปรากฏว่าขึ้นไปจนถึงเก้า เก้านี่คือตกใจมากพี่ก็เลยถามเขาเลยว่าตอนนี้ขอโฟกัสไปที่เบาหวานก่อนเพราะว่าถ้าเก้าเนี่ยน้ำตาลมันคงหนืดคงคงจะเหมือนน้ำเชื่อมแล้วมันคงไปไม่ถึงแล้วแล้วตามประสบการณ์ของเราคนที่เอ่อน้ำตาลสะสมเกินแปด
อืม อืม
เก้าขึ้นไปเนี่ยก็เลยถามเขาแบ็กกลับไปว่าตอนนี้พี่มีอาการเรื่องของตาฟางบ้างไหมแล้วก็มีชาปลายมือปลายเท้าบ้างไหมแล้วก็วูบบ้างไหมปรากฏว่าสิ่งที่เราให้คำถามไปเขาเป็นหมดเลยก็เลยเพิ่มความเพิ่มความมั่นใจไปว่าเขาเขามั่นใจว่าอูมิจะช่วยเขาได้ก็เลยบอกเขาว่างั้นขอแก้ไขด้วยซูมไปที่เบาหวานก่อนเราก็วางวางแผนกันแล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก็จะเอาผลตรวจมาเล่าให้ฟังอีกว่าเออมันจะดีไหมเพราะเราวางแผนกันเรื่องของการควบคุมอาหารลดแป้งด้วยเนาะเรื่องของน้ำตาลแล้วก็อัดอูมิไปเลยเพราะอูมินี่เราไม่ต้องอธิบายแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาคิดว่ามันแค่รักษาไตนี่คือคำพูดของเขานะบอกไม่ได้รักษาไตอูมินี่เป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงได้ระดับเซลล์ฟื้นฟูให้เซลล์เรากลับมาแข็งแรงที่ยังไม่เสื่อมมันก็จะไม่เสื่อมมันก็จะแข็งแรงที่มันเสื่อมไปแล้วมันก็จะฟื้นฟูกลับมาแต่ว่าทำไมเบาหวานถึงจะดีขึ้นเพราะตัวอูมินี่มันบำรุงตับตับเป็นตัวผลิตอินซูลินเราเขาบอกอ๋อมันมันเป็นอย่างนี้เหรอเขาคิดว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
รักษาไตนี่คือคำพูดของเขาเราก็ได้อธิบายไปเขาก็บอกโอ้ยขอบคุณที่เขาได้กลับมาเจออูมิอีกครั้งนี่คือคำพูดของเขาเลยนะเขาดีใจแล้วเขาก็ขอบคุณตัวเองที่ได้กลับมาเจออูมิอีกครั้งเขาก็เล่าให้ฟังว่าลูกเขาอะบ่นเขาใหญ่เลยว่าทำไมเจลอะมันดีอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่ได้แพงเลยทำไมแม่ถึงหยุดไปแต่ความเข้าใจแม่ก็คือคิดว่ามันคงหยุดดีขึ้นที่
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันคงไม่ตกอีกและนี่ก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าโดยปกติของเซลล์เรามันเสื่อมอยู่แล้วร่างกายเราใช้พลังมันก็เสื่อมอวัยวะเสื่อมไปถ้าเราไม่บำรุงเลยมันก็เสื่อมตามปกติอย่างน้อยก็
อืม
หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเรามีปัจจัยโรคอื่นๆหรือเปล่าก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้ใครที่ได้ดูวิดีโอนี้เนาะแล้วใครมีมีเบาหวานความดันไขมันเกาต์บอกได้เลยว่าสี่ตัวนี้คือสี่ตัวที่ทำให้ไตของคุณเสื่อมไปมากกว่าปกติคุณมีโรคพวกนี้เป็นทุนคุณก็จะเสื่อมมากกว่าคนปกติอย่างเงี้ยกลับมาเจอกันอีกครั้งหายไปสามปีปรากฏว่าไตหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เกือบ
อ่ะอันนี้คือเรื่องของความเป็นจริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายแค่เราเอาผลตรวจไปตรวจประจำปีใช่ไหมหรือว่าถ้ามันมีอาการอะไรผิดปกติคุณก็สามารถไปตรวจเองได้และยิ่งถ้าเป็นน้ำตาลความดันไตเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสั่งให้หมอหมอไม่ต้องสั่งให้ตรวจคุณสามารถเดินเข้าไปแล้วขอตรวจได้เลยง่ายมากค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงเพราะนั้นขอย้ำอีกทีว่าเวลาไปตรวจสุขภาพเนี่ยต้องขอใบกลับมาด้วยเราอย่ารอจนให้แบบมีอาการเบื่ออาหารแล้วปัสสาวะไม่ออกแล้วมีอาการอาเจียนนั่นหมายความว่ามันเข้าสู่ระยะท้ายๆซึ่งการแก้ไขมันไม่ทันเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็เลยบอกว่าว่าความที่เราไม่รู้หรือไม่ดูผลตรวจไม่เป็นเนาะปรากฏว่าเราเข้าใจว่าไตอ่ะเสื่อมมันอันตรายแล้วแต่ปรากฏว่าเบาหวานอันตรายมากกว่าเพราะว่ามีโอกาสที่ที่เบาหวานขึ้นตา
เกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ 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 อืม
แล้วทำให้ตาบอดเนาะอันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันว่าการตรวจสุขภาพทุกปีเนี่ยมันดีต่อชีวิตเราจริงๆอย่างน้อยคือเราได้รู้แล้วว่าเราเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนหรือเรายังปกติถ้าเรายังปกติเราก็
ค่ะ ค่ะ
happy ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าก็วันนี้ก็เลยเอามาฝากนะคะไงก็อย่าลืมตรวจสุขภาพทุกปีแล้วก็พร้อมกับขอผลตรวจมาด้วยอะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ป้อมแม่ป้อมคะอายุเท่าไหร่นะคะคุณแม่ท่านเนี้ย
ค่ะ อายุหกสิบห้าตอนนี้หกสิบห้าแต่ว่าเมื่อตอนที่เขาไตดีขึ้นแล้วก็ประมาณหกสิบสอง
อืม
หกสิบสามเห็นไหม
โอเค
ช่วงแก็บแค่สามปีไตลงมาเอ่อสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
น่ากลัวนะอันนี้น่ากลัวเพราะก็เลยเอามาฝากว่าผลตรวจสำคัญสุด
ขอบคุณแม่ป้อมมากเลย ขอบคุณแม่ป้อมมากเลยค่ะสมกับชื่อรักไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะท่านไหนที่
ใช่รักไม่เปลี่ยนแปลง
<laughs> ค่ะท่านไหนที่ได้ทานอูมินะคะก็จะติดใจแล้วก็ส่วนใหญ่อาจจะห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถ้าได้ทานต่อเนื่องดีแน่นอนเลยนะคะในส่วนของอูมิเนาะ
ใช่ ถ้าตอนที่เรายังไม่เป็นเราจะรู้สึกว่ามันแพงแต่เราลองนึกดูสิว่าไตมันจากครั้งที่แล้วเนาะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเขาดูแลจนขึ้นไป เจ็ สิบห้า ค่าใช้จ่ายยังไงก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ไม่ไม่แพงเท่ากับเราไม่สามารถหาซื้อไตได้อะตอนที่ไตเราเสียน่ะแล้วเราให้เงินเท่าไหร่อะถามว่าเป็นล้านเราก็หาซื้อไตไม่ได้นะ
ใช่
เขาก็เลยอันนี้คือคำพูดที่เขาบอกว่าตอนที่เขาเขาได้ยินว่าไตเหลือสี่สิบสี่เนี่ยตอนนั้นเขากลัวมากเลยว่าเขาจะต้องไปนอนฟอกไต
ค่ะ
เพราะว่าภาพมันมาแล้วไงว่าสามปีไตมันลดลงขนาดนี้แล้วตัวเองมีต้นทุนของเบาหวานอะไรเงี้ยเขาก็เลยกลัวมากเขาบอกตอนนี้มีเงินแล้วไม่มีชีวิตเนี่ยไม่คุ้มแต่ถ้ามีชีวิตแล้วสามารถไปหาเงินได้อีกอันนี้คือคำพูดของเขาแต่ว่ามันก็คือเรื่องจริง
อืม อืม ได้ค่ะขอบคุณแม่ป้อมมากเลยค่ะสำหรับประสบการณ์ครั้งนี้นะคะเพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าและเห็นตัวอย่างด้วยเนาะว่าไตของเรานะคะสามารถที่จะลดลงได้โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีโรคต้นเหตุต่างๆนะคะโดยเฉพาะเบาหวานไขมันความดันนะคะจะทำให้ไตของเรานั้นตกลงไปได้เร็วเลยนะคะไงขอบคุณเคสนี้มากๆเลยเดี๋ยวเราติดตามผลกันนะคะแม่ป้อมขอบคุณมากค่ะ
เนาะค่ะ ค่ะ